ยิ่งใหญ่อลังการเทศบาลเมืองลพบุรี ขอเชิญสัมผัสความวิจิตรการตาของสวนสวรรค์วังพระนารายณ์พบความสวยงามของระบบไฟฟ้าหลากหลายสีสันนับล้านดวง ชมสวนพันไม้ ไม้ดอกนานาชนิดกว่าแสนต้น ตื่นตากับมุมถ่ายรูปที่หลากหลาย เพลิดเพลินกับการแสดงศิลปะวัฒนธรรมของนักเรียนสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี 14-23 กุมภาพันธ์นี้ ณ สวนสวรรค์วังพระนารายณ์หรือสวนราชานุสรณ์อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี อย่าลืมนุ่งโจงห่มสบายแต่งไทยทั้งเมือง เที่ยวงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันณัฐการเอี่ยมชมรับหน้าที่เป็นผู้รายงานข่าวค่ะ เทศบาลเมืองลพบุรี จัดพิธีบวงสรวงสักการะ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการจัดการแสดง Mini Light and Sound ชุด งามวิวัฒน์ลพบุรี ธานีเรืองรอง แผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์และพิธีเปิดสวนสวรรค์วังพระนารายณ์โดยพนักงาน คณะครู บุคลากรทางการศึกษาที่เป็นสุภาพสตรี ร่วมรำบวงสรวง ถวายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชค่ะ เมื่อเวลา 7 นาฬิกาของวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2568 ที่สวนสวรรค์วังพระนารายณ์หรือสวนราชานุสรณ์ตำบลท่าหิน อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เทศบาลเมืองลพบุรี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นำคณะผู้บริหาร หัวหน้าส่วนราชการ พนักงาน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ร่วมพิธีบวงสรวงสักการะสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในการจัดการแสดง Mini Light and Sound ชุดงามวิวัฒน์ลพบุรี ธานีเรืองรอง แผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราช และพิธีเปิดสวนสวรรค์วังพระนารายณ์อย่างเป็นทางการ โดยมีนายสมชัยอินปุระ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายอนุสรณ์อัศวสงคราม รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี นายสันทนะบัวชาติ รองนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งนำโดยนางสาวมยุราสุทธิพิบูลรักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี คณะผู้อำนวยการสถานศึกษา พนักงานเทศบาลเมืองลพบุรี คณะครู บุคลากรทางการศึกษา คณะนักแสดง Mini Light and Sound ชุดงามวิวัฒน์ลพบุรี ธานีเรืองรอง แผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์เข้าร่วมพิธี โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี ได้ถวายเครื่องราชสักการะ องค์สมเด็จพระนารายณ์มหาราชจำลอง จากนั้นพราหมณ์ประกอบพิธีบวงสรวงสักการะตามประเพณีโบราณ เพื่อให้การดำเนินงานของเทศบาลเมืองลพบุรีในครั้งนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อย จากนั้นเป็นพิธีเปิดสวนสวรรค์วังพระนารายณ์ โดยนางสาวมยุราสุทธิพิบูลรักษาราชการปลัดเทศบาลเมืองลพบุรี เป็นผู้กล่าวรายงาน โดยกล่าวว่า เทศบาลเมืองลพบุรีได้รับผิดชอบจากจังหวัดลพบุรีในการตกแต่งณสวนราชานุสรณ์โดยถือว่าเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาร่วมงานจะต้องพบเป็นจุดแรกก่อนที่จะเข้าไปชมความสวยงามในพระนารายณ์ราชนิเวศทั้งนี้ได้ใช้ชื่อว่าสวนสวรรค์วังพระนารายณ์เนื่องจากจำลองพระนารายณ์ราชนิเวศมาตรงจุดดังกล่าวพร้อมกับได้มีการตกแต่งประดับอย่างสวยงามด้วยระบบไฟฟ้าโดยใช้ไฟฟ้าหยดน้ำหลากสีสันนับล้านดวงเข้าไปตกแต่งใช้ดอกไม้นานาพันธุ์ที่ออกดอกสวยงามหลากสีสันกว่า 150,000 ต้นการประดับด้วยตุ๊กตาหุ่นโคมไฟ นอกจากนี้ยังนำบ้านทรงไทยมาตกแต่งตามจุดต่างๆการติดตั้งบันไดสวรรค์ตรงกลางบ่อน้ำพุเพื่อให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ขึ้นไปถ่ายภาพในมุมที่แตกต่างสำหรับในยามค่ำคืนประชาชนและนักท่องเที่ยวจะได้ชมการแสดงทางศิลปะวัฒนธรรมของนักเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ที่จะสลับหมุนเวียนมาแสดงณเวทีกลางและการแสดง mini light and sound ชุดงามวิวัฒน์ลพบุรีธานีเรืองรองแผ่นดินทองสมเด็จพระนารายณ์ที่ใช้นักแสดงกว่า 100 คนที่เป็นบุตรหลานของชาวลพบุรีซึ่งล้วนแต่เป็นการแสดงที่เทิดพระเกียรติสมเด็จพระนารายณ์มหาราชที่ทรงมีต่อเมืองลพบุรี ด้านนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่าจากทุกปีที่ผ่านมาในช่วงการจัดงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชพบว่ามีนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างประเทศเข้ามาชมที่สวนสวรรค์วังพระนารายณ์เป็นจำนวนมากซึ่งต่างแต่งกายในชุดไทยมาร่วมงานแล้วเข้ามาบันทึกภาพไว้เป็นที่ระลึกเผยแพร่พระเกียรติคุณของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชไปอย่างแพร่หลายจึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวมาร่วมงานแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์มหาราชพร้อมกับขอเชิญชวนให้ผู้ที่มาร่วมงานแต่งกายชุดไทยมาร่วมงานที่ถือว่าเป็นแห่งเดียวในโลกที่ชาวลพบุรีพร้อมใจแต่งไทยทั้งเมืองรวมทั้งยังเป็นการช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจได้อีกทางหนึ่งด้วย โอกาสนี้พนักงานเทศบาลคณะครูบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีที่เป็นสุภาพสตรีได้ร่วมกันแต่งชุดไทยจัดการแสดงรำเทิดพระเกียรติเพื่อถวายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชโดยมีการซักซ้อมกันเป็นอย่างดีซึ่งเป็นภาพที่สวยงามและน่าประทับใจเป็นอย่างมากซึ่งแสดงถึงความร่วมมือร่วมใจของพนักงานเทศบาลคณะครูบุคลากรทางการศึกษา ในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี ที่ร่วมจัดการแสดงชุดดังกล่าว เพื่อถวายสมเด็จพระนารายณ์มหาราช
นุ่งโจงห่มสบายสวมผ้าลายไทยผ้าไหมมัดหมี่
นุ่งโจงห่มสบายสวมผ้าลายไทยผ้าไหมมัดหมี่
ก่อนจากกันในวันนี้รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันและทีมข่าวต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ